คลิปที่สามและ
เฮ้ยเพื่อน มึงดูคนนี้ดิ น้องคนนะ กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก ใช่ไหม กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก
กูรักเขาก่อนมึงอีก
และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก มึงคงไม่รู้อะไรเลยใช่ไหม ว่ากูชอบเขามานานแค่ไหน เธอเป็นแก้วตาในดวงใจ ทำให้ฉันมีความสุขไง รอยยิ้มของเธอมันช่างบาดใจ ความสูงของเธอทำฉันปวดใจ ฉันชอบเวลาเธอยิ้มเพราะตอนเธอยิ้มฉันมีเสน่ห์
ฉันชอบเวลาเธอพูดมันบอกว่าพูดไม่เท่ แต่ถอยมันกับนางฟ้าแต่เธอไปลาเธออยู่บนดิน ต่อให้เธอเห็นบนฟ้าแต่ว่าเธอลาได้ไปจะบิน
ต่อให้เธอจะบินหนีไปไกลแค่ไหน
ตัว ตัวฉันจะรีบตามไป
ไม่ไกลเพียงไหน เธอเป็นแก้วตาในดวงใจ
ทำให้ฉันมีความสุขไง
รอยยิ้มของเธอมันช่างบาดใจ
ความสูงของเธอมันทำไมใจ
กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก กูเจอเขาก่อนมึงอีก กูชอบเขาก่อนมึงอีก กูรักเขาก่อนมึงอีก และกูก็ทักเขาก่อนมึงอีก
ขอโทษที่คำจับ แกจบแล้ว
ยังรอแต่เธอนะคนดี เธอจะมีคนอื่น แต่ไม่เป็นไรเลยโชคดี เพราะพี่มีเพื่อนคอยช่วยดึง
จบเพลงที่